ที่แบบวิชาชีพชั้นสูง นั่นก็หมายถึงว่าเทียบเท่ากับเรากำลังเรียนปริญญาตรีในระดับอุดมศึกษาปีที่หนึ่ง พอเราขึ้นปวสปีที่สองแล้วเราจบก็แปลว่าเราผ่านการจบระดับตรงนี้ มันจะดีกว่าถ้าเรายังไม่มีความพร้อมแทนที่เราจะไปเรียนปริญญาตรีสี่ปีเลยเนี่ยมันไม่รู้ว่าโอกาสข้างหน้าเรียนไปได้สามปี มีปัญหาจะได้ทั้งปริญญาตรีแล้วก็ได้ทั้งวุฒิอนุปริญญานั่นก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพในสาขาที่เรียนนี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเราก็คงจะเห็นนะครับสมัยก่อนพวกผมเรียนหนังสือสมัยท่านผู้ปกครองหรือ อาจารย์ที่นี่เรียนก็คือต้องไปเรียนพลานามัยเรียนพละ ถ้าเรียนระดับสูงปวสก็มีลีลามีกิจกรรมเข้าจังหวะที่เขาเรียกกันแล้วก็ต่อมาก็เรียนเทนนิสซึ่งพวกผมเนี่ยเรียนเทนนิส ถามว่าเรียนไปแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เพียงแค่รู้กติกา เขาก็เลยพยายามที่จะยกบาง หลักสูตรบางเนื้อหาวิชาบาง มันก็พาเราไปได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนเมื่อวานผมคุยกับ หลายท่านเขาบอกว่าไม่คิดว่าสังคมเดี๋ยวนี้มันจะเปลี่ยนมือถืออันเดียวเลยใช้ได้ ทุกอย่างคุยกับคนที่อยู่อเมริกาคุยกับคนที่อยู่ออสเตรเลียญี่ปุ่นหรือเอเชียคุยได้หมดเลยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องไปเดินตรงนั้นได้ก็คือต้องมีคุณวุฒิ เป็นเครือของเซเว่นเป็นเครือของเซ็นทรัลนะครับเขาก็จะเป็น เอ็ม โอ ยู ถ้าถามวันนี้เรามีความพร้อม วันนี้ไป เซ็นทรัลไปอยู่ในกลุ่มของการที่เรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย วันนี้มีความก็มารับเด็ก ช่วงเวลาหนึ่งก็ให้เราไปอยู่ที่นครราชสีมาใช้ระยะเวลาอยู่สามเดือนถ้าคิดว่ามันดีแล้วมันเป็นไปได้เราก็ต่อสัญญาจนครบหกเดือน เราก็จะมีรายได้จะมีโรงงานที่เรียกว่าทำเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องยนต์ เขาจบจากวิทยาลัยเทคนิคที่สกลนครแต่เป็นคนที่อำเภอมันจาก็กลับมาใช้ชีวิตในครอบครัวใช้ชีวิตในท้องถิ่นที่เราอยู่นี่คือส่วนหนึ่งที่ มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับสมัยก่อนต้องเรียนหนังสืออย่างเดียว ไม่สามารถไปประกอบอาชีพหารายได้